วันนี้จูเนียร์จะเล่นอะไรไหนให้เพื่อนเพื่อนดูซิรีวิวให้ดูหน่อยคืออะไรอันนี้
ลูกโป่ง
ลูกโป่งน้ำใช่ไหม
ลูกโป่งเอาใช่
โอเคอ่ะเดี๋ยวแม่จะใส่น้ำให้ เดี๋ยวเราจะแกะใส่น้ำเนาะไอ้นี่เกินไป
เอา
อ่านะคะ จะเป็นอย่างนี้เนาะลูกโป่งน้ำนะ เราก็จะเติมน้ำเข้าไปนะคะ แบบนี้
โอ้
แบบนี้เลย เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เออ
มันหลุด
มันหลุดแหละ
อืมไม่เป็นไร เดี๋ยวรอให้มันโตก่อน มันโตกว่านี้ นี่มาใกล้ๆอย่างนี้ อ่า จะเป็นแบบนี้นะ ราคา ยี่สิบบาทเท่านั้น รีวิวของเล่น
ไอเจเนียจะแตกแล้ว
อ่า พอแล้วป๊าป๊าปิดน้ำเลย
โอ้
<laughs> อ่า มีนปิดเลย อ่า ขว้างดีๆจูเนียร์ขว้างไกลๆเลยครับ ไปเลยดูซิอ่ะใครจะไกลกว่ากันเลยเร็วแม่มีนพาขว้างแล้ว
นี่ดูนะดูนะนะ นะหนึ่งสอง
ว้าว ขว้างอีก ขว้างไกลๆเลยลูก
หาโอเคฟังฟังอืม
อ่าไปพี่
อืม
<laughs>
อันนี้อ่ะ
อื้อหือพลังเยอะมาก เดี๋ยวค่อย โอเค ขว้างไปไกลๆสิลูกไกลๆเลย อืม อืม ไกลมาก
แม่ไม่แตกเลย
ไม่แตกเลย ไหนไหนบอกซิชอบไหมจูเนียร์ชอบไหม
ชอบชอบ
หันหน้ามาทางนี้ชอบไหมคะสนุกไหม
ชอบครับ
อ่า วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย